สวัสดีครับคลิปนี้หยิบ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต รุ่นอนุสรณ์118 ปีนะครับ ลักษณะพิมพ์นะครับเป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับนั่งขัดสมาธิอยู่ในซุ้มทรงไข่ นะครับ นิยมเล่นหากันทุกรุ่นนะครับของอนุสรณ์ร้อยวัดละ ของอนุสรณ์วัดระฆังนะครับไม่ว่าจะเป็น100 ปี108 118หรือแม้กระทั่ง122นะครับผม ก็จะต้องมีพิมพ์รูปเหมือนนะครับของแต่ละรุ่นนะครับแล้วก็ออกแบบเป็นเอกลักษณ์ เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนั่งขัดสมาธิอยู่ในซุ้ม องค์นี้นะครับสภาพผ่านการใช้มาแต่ยังสวยคมนะครับยังคมยังเห็นธรรมชาตินะครับ ยังเห็นมวลสารนะครับ ลักษณะด้านหลังนี่ตาปั๊มเลือนไปแล้วนะครับก็ถ้าส่องดูก็จะเห็นแค่หมึกแดงลางๆนะครับแล้วก็เห็นชัดเลยก็คราบแป้งนะครับคราบแป้งตามซอกแบบนี้ ตามรอยแยกรอยปริ ขององค์พระแบบนี้ก็จะเห็นธรรมชาติคราบแป้งนะครับ ตามซอกแบบนี้ข้างหน้านะครับคราบสีผึ้งเดิมๆเลย องค์นี้นะครับองค์ที่ลงมาแนะนำเพื่อนๆองค์นี้เลยใครสนใจอยากได้ไว้บูชานะครับองค์นี้ผมปล่อยให้บูชาราคา450 บาทรวมส่ง ใครสนใจก็แอด ID Line มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียด ID Line ไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด แอด ID Line มาได้นะครับผม เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้เพื่อนพิจารณานะครับลักษณะ เนื้อหา มวลสารแล้วก็ลักษณะพิมพ์ นะครับดูลักษณะใบหน้าสมเด็จพุทธาจารย์โตเห็นไหมครับ องค์นี้ผ่านการใช้มานะครับ แต่ก็ยังเห็นนะครับเห็นตาเห็นปากเห็นจมูกนะครับยังเห็นพิมพ์คมชัดอยู่ นะครับ ลักษณะใบหูแบบนี้ ข้างบนนี้เป็นซุ้มลายซุ้มนี่ ละเอียดมากนะครับดูการแกะดูรายละเอียดแบบนี้ ปานีในการจัดสร้างมากนะครับวัดระฆัง กดพิมพ์ออกมา ติดชัดนะครับสวยงามนะครับองค์นี้ ครับริ้วจีวรอันนี้เป็นธรรมชาติเลย โค้งสวยงามเป็นแท่งเป็นริ้วเลยนะครับ คราบเหลืองๆแบบนี้คราบสีผึ้งแบบนี้ นิ้วมือแบบนี้นะครับ คมมากนะครับ ดูลักษณะฐานแบบนี้ รายละเอียดเยอะพอควรนะครับตรงซุ้ม นะครับ นี่นะครับตามซอกนี้สีเหลืองเลยครับสีผึ้งนี้เดิมๆ องค์นี้ไม่แตกหักนะครับสมบูรณ์ เพียงแต่ด้านหลังนี้ตาปั๊มเลือนไปนะครับผม นี่ลักษณะด้านหลัง นะครับตามซอกนี่เห็นชัดเลย คราบแป้งนะครับติดอยู่ตามซอกแล้วก็รอยขัดเห็นไหมครับ รอยขัดด้านหลังนี่เป็นเส้นเลย รอยขัด รอยแต่ง องค์พระแบบนี้มวลสารนะครับเม็ดดำเม็ดแดง นี่นะครับ คราบแป้งนี้เกาะตามหลุมแบบนี้เป็นก้อนเลย ถือว่าสภาพ พอสวยนะครับองค์นี้ ใครสนใจก็ add ID ไลน์มาได้นะครับ450 บาทรวมส่ง โอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะ นำพระบ้านพระเครื่องมาลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ